สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากอดีตปู่โขงเจียมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมเนี่ยในงวดนี้เราลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่มาเน้นย้ำแนวทางอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องแนวทางของอดีตปู่อยู่โขงเจียมค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะอ่าสวัสดีค่ะ ปู่คะปู่
อ้าวสวัสดีสวัสดีลูก
จ้า
อันนี้เด้อได้นิมิตใหม่มาอีกอยู่เด้อนี่เด้อ
ค่ะปู่
ได้มือวันวันศีลศีลหน่อยละมือศีลแปดน่ะ
ค่ะ
มือนั้นนั่นฝันว่าขามห้องขามห้องที่ไปเล่นน้ำมันพอไงเราอยู่ฟังห้องนะเราเราก็อยู่สวนยางนะ
ค่ะ
ปรากฏว่ายางเลาะห้องไปแล้วมันสิเป็นเป็นเลิ่งนะเป็นเลิ่งเป็นเป็นน้ำค่ำน้ำใสนะที่เป็นน้ำใสยางขึ้นไปไปแล้วไปพอนี่พอกบ
ค่ะ ค่ะ
พอกบอยู่ในโบกหินโบกหินหันโบกโบกงามงามในโบกหิน
ค่ะ
น้ำก็ใสกบมันหมบอยู่นะหมบอยู่อยู่วันนี้ก็เลยงมขึ้นมางมขึ้นมาปรากฏว่าหักขาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋ากางเกง
อืมค่ะ
บัดนี้ก็ย่างขึ้นไปอีกไปพออีกในโบกหินอีกน้ำใสๆอีก
ค่ะ
ก็ได้ถ่วงเอ้าคือจังเอาแหละคือยังอีกอยู่วะแต่มันคนละโบกกันแล้ววะ
ค่ะ
ก็เลยเอ้ายังมีอีกตัวกบนี่แต่กำลังที่จับเอาแล้วเป็นผู้เมื่อ
ค่ะ
ผู้เมื่อขึ้นมาก็มานั่งพิจารณาอยู่ว่ามันสิบ่ออกเหล็กเหล้าบ่มันออกเหล็กเหล้าอีหลีไปละ
ออกเหล็กแล้ว
แม่นที่มันออกสี่สองมันออกตัวกลับมาสี่สองกับสี่แปดเนี่ยนะ
เก้าหนึ่ง อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
แม่นบานี้มามาขึ้นรุ่นมามาฝันว่าขึ้นผู้แล้วบานี้
ค่ะ
ขึ้นผู้ลงมาแล้วมาพอเพิงบานี้มันบ่แม่นเพิงมันเป็นมิ่มหั่งบักไง
ค่ะ
มิ่มนั่นแต่ว่ามันเลขมิ่มบ่มีมันเป็นเป็นเลขน้ำจัดก็คือเลขเพิงนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
นี่พันพันวังนี่ได้วังคืนก่อนๆนี่วังเลขเล่าออกหาหกนี่มันออกเลขเพิงตลอดได้ก็บอกเขาเขาถือสนั่น
ค่ะ
โอ้ยวะว่าคือออกข่าวออกแน่ บัดนี้ก็ ไปยืนเบิ่งยืนเบิ่งอันมิ่มหั่น มันคือห้างใหญ่แท้วะ ที่เอาก็เอาบ่ได้มันอยู่สูงหลายปรากฏว่ามันตอดหัวบาดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
บินมาตอดหัว ห้วย อันเผิงได้ตอดหัวบ่มันมิ่มบาดนี้โอ้ยเผิงตอดหัวแล่นเลย แล่นมาลงผู้ลงมาลงข่อยลงมามามาหอดเทียงเขาเจ้า มาหอดเทียงแล้วเห็นคนนั่งอยู่หั่น ผู้หญิง
ค่ะ
นั่งอยู่ เขาว่าไปหยังแล่นหยังโอ้ยเผิงตอดวะ ไสเผิงอยู่ไสเขาว่าไหนอยู่กกไม้อยู่ อันทางลงมา เขาว่าหยังบ่นี่ก็มาหาเผิงดูเขาย่างไปวิทย์บางหันว่าซั่น คือบ่เห็นว่าซั่น อุ้ยเผิงห้างบักใหญ่ว่ะแต่มันบ่แม่นเผิงดอกเป็นมิ่ม
ค่ะ
แล้วก็บ่ได้คุยกันหลายกับผู้หญิงหรือผู้เมื่อ
ค่ะ
มาก็เลยมานั่ง มานั่งสมาธิบาดนั่งสมาธินั่งไปนั่งมาแม่งก็เบื่อจะได้มาจับหัวกลางคืนได้
ค่ะ
ว่าไปบอกเลขเขาเจ้าบอกว่าแม่งก็เบื่อบินมาจับหัว บ่ได้ฝันไหนนี่ต้นนี้ต้นนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
แม่งก็เบื่อมาจับหรือไปบอกเรื่องเลขให้เขาฟังแล้วมันออกเลขลาวที่ออกเบิดกูโตโอ้ยว่าออกสิบเก้าก็แม่นสิบเก้าหาเก้าก็แม่น
ค่ะ
เออว่า มันคือหลวดหลวดออกลาวเบิด แต่ว่ามือนี่เห็น จุดธูปได้
ค่ะ ค่ะ
ขอเลข ขอเลขธูปมื้อนี้ เลขธูปมัน ไปเบิ่งละไปถ่ายถ่ายรูปไว้แล้ว
ค่ะ
เลขธูปขอเลขน้ำมันเทพน้ำภูมิเพิ่นนะเพราะว่าภูมิอยู่นี่ให้เลขแม่นแม่นย่าอยู่น้ำกันนี่เราก็
ค่ะ ค่ะ
บอกเลขเขาตั้งแต่ เลขไทยออกตั้งแต่ได้งวดเลยเราบอกสามงวดได้ได้สอนกัน
อืม เหรอคะ
โอ้ยเราบอกเราว่าเขาเจ้ามาบอกเราหนึ่งสองสามศูนย์มันออกสามหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ ครับมันศูนย์สี่เห็นเพิ่นปันว่าเพิ่นขายอันขายของเขาจะถามได้จักบาทได้สี่สิบบาทเพิ่นว่าออกศูนย์สี่อีหลี
อืม ค่ะ
แล้วกันแม่นตัว
จ้ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่เขาก็หายแล้วเป็นโตตัว
เหรอคะ เพิ่นให้ตัวใดคะ
คืนคืนก่อนบ่เป็นคืนนี่คืนก่อนหันให้เป็นโตให้ พอดีมันออกล่าวซะ
ตัวใดล่ะคะ
ให้สี่ให้สี่เก้าหนึ่ง
อ๋อ
เห็นบ่เลขล่าวมันออกสิบสี่
ค่ะ
บัดปูฝันก่อนนั้นฝันว่าอัน ผู้หญิงเอาตีนทำติบเขาอันปรากฏว่าพอพอของปู่อันเป็น เราตายเลยนะแล้วนั่งกินเขาอยู่
ค่ะ
ผู้หญิงผู้นั้นปัดเอาตีนทำเล่าทำติบเขาใส่เล่านะ
ค่ะ
อันแล้วอันผู้เมื่อก็มาเลยมาตีมาจับเหล็กไว้ฮะ เลขสี่ศูนย์เก้าผู้หญิงเป็นสี่นะผู้หญิงมันศูนย์ให้ให้พ่อพ่อก็ตายนะพ่อแล้วตายตายดนเลยแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เป็นคนตายเป็นศูนย์มันเกี่ยวแก่ครับมันโตเล่าย่ำได้มันจะเป็นเหล็กเก่านะก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์เก้า
โอ้ สี่ศูนย์เก้านะคะ
แมน
ค่ะ
บัดนี้เลขถูกพันเด้อเลข
ค่ะ
เลขถูกพันมันมันติดไปจุดจุดใดมานี่หกห้าแปด
หกห้าแปด โอ้ย ตัวนี้ ทะเบียนรถของข้าน้อยนี่ก็ว่าสิซื้อตัวนี้แล้วค่ะ
นั่นแหละเลขถูกมาแล้วหกห้าแปดสดสดร้อนๆนี่นี่
อืม ของกระจุดเหรอคะปู่
จุดวังเที่ยงนี่
อ๋อ
แบบให้ออกเที่ยงตรงเลยเด้อวะก็จุดเลยเที่ยงตรงก็จุดปรับโหลดขออย่างดี
ค่ะ
ขอน้ำเตะเพิ่นจุดถูกจุดถูกจุดจุดถูกน้ำจุดถูกเก่าดอก
ค่ะ ค่ะ
ก็อธิษฐานว่าให้มันจะได้ไงมันตรงกันกับเลขไทยที่ออกวันจันทร์นะ
ค่ะ
ขอเพิ่นมันเลยขึ้นมามันตรงกันกับเลขเพิงที่โบเว้าเดี๋ยวนี้ว่าพอเพิงพอมิมนะพอ
อืม จ้ะปู่
เลขเลขเพิงเลขมิมมันเขียนไว้แล้วปะ
ตัวใดแน่คะปู่
เด้อที่บอกเด้อ
ค่ะ
เขียนเลขถูกก่อน
ค่ะ
เลขถูกมันหกห้าแปดเด้อ
ค่ะ
วันนี้เลขมิมมันสิบหกห้าหกเก้าหก
สิบหกห้าหกเก้าหก
แมน
ค่ะ
บัดนี้เลขย่ายนี่ผู้เราฟันนี่เราฟันเมื่อวานนี่ฮันสี่เก้าหนึ่งเลขสามโตเขาหายแล้ว
ค่ะ สี่เก้าหนึ่ง
แมน
เอาละสี่ศูนย์เก้านำนำบ่ครับปู่
แมนสี่ศูนย์เก้าของกูเอง
อ๋อ สี่ศูนย์เก้านี่ของปู่แต่ว่าเอ่อสี่เก้าหนึ่งนี่ของยาย
แมนของยายเด้อยายฟันแม่นโหลด
อ๋อ เออ เออค่ะ
แต่ยายแล้วว่ายายฟันแม่นโหลด
<laughs> ได้ค่ะ
แล้วฟันน้ำได้ออกน้ำนั่นนะ
อืมของของ
แต่ว่าก็แปลกเด้
ของยายเรามาถึงจังหวัดแล้วคะเขาจังหวัดแล้วนะคะ
อุ้ยเขามาตลอด
ค่ะ
เขาทั้งไทยเขาทั้งลาวแล้วเขาดูกันยังนี่ฮะว่าบ่ได้ใส่ใจกับเรานะ
อ่าค่ะ
มีแต่เราบอกให้ฟังมีแต่เราบอกกันคนในบ้านแล้วเขาถือกันสนั่นอยู่
เออ ค่ะ
เขาเจ้ามาของใส่ชวนมาดอกสามหนึ่งเขาว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเหมือนนะ
อืม
จึงได้จึงไปออกกันสามหนึ่งก็มาออกเหล็กเล่ารุ่นมากับสิบสองค่ะเด็ก
ค่ะโอ้เราก็ฝันแม่นเนาะค่ะปู่
ออกได้ แม่นเราพันแม่นเพราะว่าเราสมาธิเราดีเราเราบอกไงว่าเราจิตทำสมาธิตลอดนะเวลาที่นอนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราภาวนาประจำนะเพราะเราก็อยู่ในสายบุญนะบอกง่ายนะ
อ๋อ จ้ะจ้ะปู่
เราเราเห็นดี
ค่ะ
แต่ทำปูนี่ละมันซื้อออกมาก็คือบอกไงว่าจิตยังอันนี้อยู่นะ
ค่ะ
ขนาดอันช่วงมันมันดอกกันสี่สองหันแหงอันว่าเป็นผ่าได้
ค่ะ
เป็นผ่าได้หันเขาบอกอ่ะอันบอกหนึ่งสองสองสี่หันมาดอกสี่สอง
ค่ะ
ก็งวดศูนย์สี่หันก็หันก็พันว่าก็เอาเงินให้อันสี่สิบบาทที่
อืม ค่ะปู่
แม่นละมันเขาอยู่ตลอดเด้
ค่ะ
จังว่าอันลูกก็บ่โทรมาถามจักเทื่อก็เลยโอ้ยมันคือเงียบแต่เด้วะเขาก็เปิดเบิ่งอยู่เบิ่งส่องเจ้าก็เบิ่งก็มีแต่อาจารย์ทางอื่นเนาะ
<laughs> ค่ะ นี่นะ จ้า
ก็เบิ่งอยู่เลขดังเขามันสิจังได้ตรงกันบ่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขในในวันจันทร์นี่เลขงวดวันจันทร์นี่มันเลขกำลังวันนี่มันสิมีมีเด้อเอาเลขกำลังวันไว้นำเด้อคันเพื่อเขามักเลขกำลังวันวะ
ค่ะค่ะ ได้ เลขกำลังวันจันทร์
แม่นวันวันจันทร์นี่มันสิมีมีอันนี้เด้อ
ค่ะ
มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดนี่แหละมีหาโตน
อ๋อ ค่ะ กำลังวันนี่ก็มาดีคือกันบ่คะปู่
ละ มามาคือกันโอ้ยมันเขาเล่าอยู่ตลอดเด้
อืม ค่ะ
เล่านี่บ่ขาดจักวิกบ่ขาดนะ
จ้า
เมื่อวานนี่ก็มันออกอันนี้เด้เมื่อคืนนี่มันออกยังก็หกเก่าก็หกก็บอกเขาเลขเผิงนะ
ค่ะ
บอกเขาว่าเลขเผิงเลขที่ที่ออกว่าที่ออกคลิปนี่แหละคือว่ามันยานมันไปหอดไทยนะคิดว่ามันต้องหอดบ่จัก
ค่ะ
คิดว่าอาจสิหอดอยู่เพราะว่าเลขถูกมันก็ตรงกันกับเลขเผิงเด้
แม่นค่ะปู่
เออสิบหกหาหกเก้าหกบ่แต่ว่าเลขถูกมันหกหานะหกหาแปด
ค่ะ
แต่ว่าคันเว้านำปูมักเด้อมักเลขมีคันเลขคันเลขมีเก่าก็มันเก่าหกกับกับเก่าศูนย์เท่านั้นไหน
ค่ะ อ๋อ ที่ปู่มัก
แม่น
ปู่มักเก้าหกกับเก้าศูนย์นะคะ
แม่น
ค่ะ
ถ้าเลขมีสี่ก็มีแต่สิบสี่สิบห้าสิบหกมีสามหู
อ๋อ ถ้ามีสี่
ถ้ามีเออถ้ามีหนึ่ง
ถ้ามีหนึ่งก็สิมีสิบสี่
สี่สิบห้าสิบหก
สิบห้า
มีแค่นั้น
สิบหกค่ะ
แม่นนั่นแหละเลขมักมีซ้ำนั่น
ค่ะ
แต่ว่าพวกเขาอยากมักตัวอื่นกันก็ไปเสี่ยงเบิ่งว่ากับเลขถูกมันเสี่ยงเบิ่งกันก็ว่ามันตรงกันกับเลขอาจารย์ดังๆเขาว่าก็มันสิออกว่ามีเลขแปดหาแปดหาตำตำเลขอาจารย์ดังตัว
โอ้ หลายหลายค่ะ ห้าแปดแปดห้าหลายเจ้าค่ะ
แม่นบ่ล่ะ แม่นของผู้ก็เบิ่งคลิปคือกันเด้ก็เบิ่งช่องนั้นช่องนี้คือกันเบิ่งเบิดกูช่องแหละเบิ่งช่องเจ้าก็เบิ่งเบิดกูหมอ
อืม อันขะน้อยฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไป ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มันเจ็ดหกห้าแปดขะน้อยว่าสิซื้ออยู่ค่ะ
บอก แน่
เจ็ดหกห้าแปดเนี่ย
โอ้ยยิบไว้แน่ยิบไว้แน่เถือหมัน
ค่ะ
มันคือจังตรงกันดีไว้ซะดอก
อืม ค่ะ
มันตรงกันแน่เลย
ตรงกันละค่ะปูนละขะน้อยก็ว่าอยู่
แม่แม่
ตรงกัน
ลองเสียงเบิ่ง
จ้าปูได้ค่ะ
แต่เวลาแล้วบ่
ได้เวลาพอดีเลยค่ะปู
อ้าวขอให้จบโศกมันมานเด้อสุผู้คนผู้เขาเบิ่งอะไรได้ส่องกันเบิ่งเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เบิ่งเรื่อยๆเสียหกได้เนาะ
แม่นค่ะเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกกับเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะปู
เอออันละให้เขาเขาไปเสี่ยงเบิ่งเถอะเขามีโศกมีมัน
ค่ะ
เอาแค่นี้ละอาจารย์
จ้าขอบคุณค่ะปู่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
จ้า พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้อง พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะที่ว่าอดีตนี่คือปู่เราสึกแล้วนะคะพี่น้องคะแต่ว่าไอ้ก็ยังติดปากที่สิเอิ้นว่าปู่โขงเจียมอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าปู่เราสึกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเราสึกแล้วนะคะแนวทางของปู่เนี่ยเราก็เข้ามา หลายงวดนะคะ สามสี่ งวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งนะคะแล้วก็แนวทางของแม่ออกของปู่เนี่ยเราก็เข้ามา หลายงวดคือกันสิเข้าทั้งของเอ่อของแม่ออกเล่านะคะเข้าทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับงวดนี้นะคะแอดติดตามแนวทางของปู่เป็นงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่นะคะในคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อซื้อเอาไว้ผู้ละใบสองใบหาเที่ยได้ลุ้นโชครางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของปูเอ่อของอดีตปู่โขงเจียมพี่น้องค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ